พ่อมาไว้มาสุกพร้อมกัน
เนาะหารั่วเลย
เอามันดำเนี่ย มันซ้ำมันตัดแล้วก็เอาสอบรับ มันจะปอก
ตรงไหน
ปาดมันยังได้ตั้งหลาย มันได้สุกย่วงเลย เปลือกบางมาก ของส่วนนี้เปลือกหนาเนาะติดติดปอกๆนะ
เอาดึงข้างไหนง่ายก่อนข้างไหนง่ายไปฟ้าตัว เอานี้ง่ายก่อนเอาทีละยิ้ม เอายิ้มนี่เป็นยังไงยิ้มหน่อยๆ เหนียว
มันก็คือสีกสด สีกเธอได้ยิ้มเอา
อ่ะหยิบเอา
เออเห็นว่ามันเหนียวแห้งหวานตก หวาน
ถ่ายถ่ายหนูก็
เอา เอา ลอกไว้เดี๋ยวเปิดปิดถุงมือ เดี๋ยวไปเอาหานี่มาใส่กันปาดเปลือกบางมาก เปลือกบาง เอาเดี๋ยวมาใส่อยู่ว่าโอ้ยตอนนี้มันเอา เนี่ยนะคะอุ้ยแข็งแข็งแข็งว่ะพี่ มันยังไม่สุกมันเหมือนกันอุ้ย ว้าย อุ้ย ใหญ่มากเลยค่ะ ยอดเลยค่ะอู้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ เดี๋ยวสองอันเนาะ หนักมาก เดี๋ยวเดี๋ยว หนักมากเลย
งัดเลย
ว้าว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 อันนี้ออกกันเนาะนี่เนาะ โอ้ย อันนี้ออกกันเนาะ อันนี้มันเป็นอัน มันต่ำแต่มันได้อยู่
กินเลย
กินเลย นี่เม็ดบ่นี่เม็ดบ่นี่ เม็ดทำไมเล็กจัง ป้าดซุปนี่กินแซ่บได้นี่พี่นะ ซุปนี่มันกรอบ เดี๋ยวเด้อ โอ้มันแข็งเด้อ เห็นชัดบ่ล่ะ
อืม
สุดยอด อือหือ
เลขสองภูนะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเนื้อออกก่อนเอาเนื้อออกก่อนเนาะมันเป็นมันอันนั้นเขาเอิ้นว่าหยังก่อน
อ่าเถอะ
มันบ่อยากเอามาไว้ในนี่มันแบบดากมันสั้น
อ่ะเลขสองภู
ปาดโถ ปาดโถ ทำไมมันเยอะแยะอีกวะ ปาดโถหมู่ว่านใจหมู่ว่านตะนุดบอกล่วงอีกสามลูกแล้วอ้อย ไป เอาไปกินเลยไม่มีคนกินแล้ว
อ่ะใส่ไว้ใส่ไว้เนาะ
หอมมากหอมมากหอมมาก ว้าย
ภูสุดท้าย
โอ้ยสุดยอดเลย เออไอ้ฝั่งมันจะถึงมืออ้อยเออเออ
ไม่ใส่ถุงมือ เอา
แกะก่อนนะจ๊ะโอ้ยเปลือกคือบางแท้ ทุเรียนพันธุ์นี่คือเปลือกบางแท้เนาะ
หมอนทอง
ปาดโถ ค่อยๆโอ้ย โอ้ยจ้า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  ปาดลูกนี้ได้เยอะมากเลยแกะออกอันนี้ออกก่อนมันช้ำ
กินไหมเหนียว
โอ้ยพ่อจ๋า
เหนียว
ไอ้ เหมียวกินกันเอาเหมียวกินทุเรียนอ่ะ
กินทุเรียนเป็นบ่
กิน
กินเป็นไหม โอ้บ่สน
อืม อืม
โอ้โห เต็มกระบะสองกระบะ อีกหนึ่งจาน
อืม
เยอะมาก
อืม